โอเค พูดอะไรดี สวัสดีครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แพทก็ตั้งใจจะมาทำคลิปเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่อง Pat's Bujo มาตั้งแต่แรกตั้งแต่แพทเปิดช่องจนถึงตอนนี้ที่เรากำลังจะเข้าดาวปีใหม่กันแล้วนะครับ ก็ ปีใหม่สำหรับทุกคนคืออะไรครับ ถ้าถามแพทสำหรับแพทนะ จะให้พูดตรงๆว่าปีใหม่มันก็คง เป็นช่วงเวลาที่เหมือนให้เรา ได้ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งละกัน เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับย้ำเตือนเราว่าเราจะต้อง ให้โอกาสกับตัวเองบ้างในเรื่องหลายๆอย่างในทุกๆเรื่อง ให้โอกาสตัวเองเคารพตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็ เป็นเหมือนตัวย้ำเตือนว่าเราจะต้องมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตในทุกๆวันหลังจากนี้ ในปีนี้แพทก็ได้พบเจอหลายๆคน แล้วก็ได้สูญเสียหลายๆคนไปเหมือนกัน เพื่อนความสัมพันธ์ต่างๆเนาะ แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเค สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใครอยู่กับเราแบบได้นานอะนอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก็ ในปีหน้า ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกบ้าง จะเจอใครเข้ามาหรือว่าจะเสียใครออกไป แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ จะไม่คาดหวังอะไรมากมาย แต่สิ่งที่อยากจะสัญญากับตัวเองก็คือ จะรักตัวเองให้มากกว่านี้ จะมีสติในทุกๆวันให้มากกว่านี้ จะไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่า ต้องมาพูดว่าเสียดายว่ะทำไมตอนนั้นไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะเต็มที่ในทุกๆวันจริงๆ รวมถึงการทำช่องนี้ด้วย จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด ดีที่สุด ซึ่งสำหรับการทำช่องสำหรับแพทนะ แพทรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับแพทมาก เราเคยคิดมาตลอดว่าเราเป็นคนที่สามารถพูดต่อหน้ากล้องได้ ฉันสามารถทำได้ ฉันมั่นใจ แต่พอได้มาทำจริงๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก มันไม่ใช่แค่การที่แบบมานั่งเปิดกล้องแล้วพูด มันมีอะไรหลายอย่างมากกว่าที่เราจะนั่งคิดคอนเทนต์ว่าเราอยากจะพูดอะไร อยากจะแชร์อะไร รวมถึงการตัดต่อวิดีโอต่างๆ ทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้ใหม่ของแพทแทบจะทั้งสิ้น อยากจะบอกว่า ขอบคุณมากๆ มันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นก้าวที่สำคัญมากสำหรับแพท ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ที่แบบ อยากทำก็ทำเลย มันค่อนข้างยากนะในการที่แบบ จะเริ่มทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันยากจริงๆ แต่พอมันได้ทำแล้วอ่ะ มันยากกว่าอีกทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้วินัยแล้วก็ความอดทนมากๆ มันจะได้เหมือนกับเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราอ่ะชอบมันจริงๆหรือเปล่า จะทำมาได้นานจริงๆหรือเปล่า แพทก็จะพยายามทำคลิป ทำคอนเทนต์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน แล้วก็หวังว่าเราจะสนิทกันมากขึ้นนะครับ สำหรับปีใหม่นี้ก็ Happy New Year นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ